สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ เกมได้ปรับปรุงระบบในวันที่ ห้า มีนาคม มี Superior Mate มาใหม่นะครับ ชื่อ Vattori Erzhebert เป็นแม่ค้าอัญมณีครับ ภาษาที่ใช้ภาษาลาตินเลเวล ห้า ภาษาฝรั่งเศสเลเวล สาม มาดูประวัติกัน อ่า เป็น ผู้ดีขุนนางจากตระกูล Vattori จาก ทรานซิลเวเนีย เฮ้ย นี่มันเดคูล่า <laughs> พื้นเพทรานซิลเวเนีย อ่า คู่กับต้นกำเนิดวาระที่สามเดคูล่านะ เออ ไอ้ยา
What is it? You better speak quickly.
การแต่งกายของเธอด้วยเสื้อผ้าสีแดงและเครื่องประดับอันวิจิตรบรรจงทำให้ผิวขาวซีดของเธอโดดเด่น บ่งบอกถึงความงามและความโหดร้ายของเธอ เธอหลงไหลและเข้าใจผิดว่าเลือดของสาวพรหมจารีจะสามารถฟื้นฟูความเยาว์วัยได้ เธอจึงกระหายเลือดอย่างสุดขีด ทำให้เธอมีชื่อเสียงด้วยความหวาดกลัว โอ้โห ก็ผมเคยได้ยินเรื่องราวที่เอา ผู้หญิงอะมา เอาเลือดมาอาบน้ำนะไอ้คนนี้ โอ้โห ไม่น่าไม่น่ามาเป็นตัวละครนะโคตรโคตร แล้วทำ หน้าตาสวยๆด้วย
What is it? You better speak quickly.
<laughs> ไอ้ ยา สาวโหดนะเนี่ย ซึ่งไม่น่าเป็นแบบอย่างนะครับ คนจิตใจโหดร้าย อืม เอาเอาคนมาฆ่า เอาเลือดมาอาบเนี่ย เอามาดูตัวละครเข้ามาทำเป็น ให้เราได้มาเล่นอะ เอฟเฟกต์ เพิ่มการ ราคาขายนะครับ surcharge ขึ้นมา ของโลหะครับ metal ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อืม อันนี้ potential เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูตั้งแต่ต้นอ่า job effect เพิ่ม การชนเรือขึ้น สี่สิบเอ็ด หน่วยครับ เวลาซื้อพวกอัญมณี ได้จำนวนเพิ่มขึ้น ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เวลาซื้ออัญมณีได้ลดราคาลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เวลาซื้อพวกโลหะได้จำนวนเพิ่มขึ้น ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ Selector Effect ทนทานที่จะถูกโจมตีด้วยดาบอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แบบ Critical นะ เพิ่มจำนวนการซื้ออัญมณีอีก ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟื้นฟูความทนทาน ของเรือขึ้น หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มต้น turn ต่อสู้กันนะ อ่า นี้ skill ต้องเลเวล เก้าสิบ นะครับ เวลาขายอัญมณีได้ราคา อ่า higher price ขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาดีขึ้นนะครับ อืม น่าสนใจมากๆเลย เรามีทำ potential นะ ทำโปรโมทให้เต็ม แล้วก็เวลาซื้อพวก dye พวกสี จะได้จำนวนเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ เวลาขายอัญมณี ได้ราคาดีขึ้น ยี่สิบห้าจุด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยี่สิบห้า มันโอเวอร์กัน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้คู่กับตัวนี้ก็กลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอ้โหเฮ อัญมณีที่เราค้าขายถ้าใครเล่นสายนี้ก็ไม่น่าพลาดนะ เอาละยุทธนาวี สิทธิ์ skill level หนึ่งอ่า Enchant มารี damage rudder level สองนะ ตีข้ามช่อง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการพลังโจมตีเนี่ยสูงสูงสูงมากเลยนะ แล้วก็ Attack Damage มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะทำความเสียหายกับ rudder การบังคับเรือของศัตรูลงสอง turn ทำให้การเคลื่อนไหวของ เอ่อความคล่องตัวเขาลดลงนะครับ อันนี้ดีดีสุดๆเลย เวลาเราบางตีไปตีลุมหรือบางจังหวะที่เรือเราไม่สามารถไปประชิดเรือศัตรูได้ก็ตีข้ามช่อง และอำนาจรุนแรงมากนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สู้กันตัวต่อตัวก็บังคับหยุดได้ มาดูรูป
What is it?
หน่อย
What is it?
แต่เสียงยังเหมือนเดิมนะ
Better speak quickly.
โอ้สาวโหดนะ ดูจากหน้าตาอย่างเดียวไม่ได้เลย เอาครับ ตัวละครคู่กับ ต้นกำเนิดตำนานเดคูล่ากับสาวโหด แห่งทรานซิลเวเนีย เกมนะเกมมาจับคู่แบบนี้แต่คนนี้น่าสนใจนะครับเราหาได้ด้วยนะครับ ตามโรงแรมก็คือหกเมืองเมืองเมืองที่เราเจอที่อยู่ใกล้ๆกันอยู่ในเมดิเตอร์เรเนียนก็คือ เมืองเมืองที่หนึ่งเลกูซ่าเมืองที่สองเวนิสเมืองที่สามเทสซาโลนิกิเมืองที่สี่อิสตันบูลเมืองที่ห้าเนเปิลและเมืองที่หกเมืองจีนัวครับ โอเค ก็ตามหากันได้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับมีอะไรน่าสนใจก็มารีวิวให้ชมกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ